การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้แคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน กับรายการโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนพลัสแซ่บ EP นี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่สไตล์มินิมอลสุดชิคที่เขาใส่ใจตั้งแต่กาแฟยันเบเกอรี่ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ september คาเฟ่สไตล์มินิมอลที่แทรกตัวอยู่ระหว่างอาคารไม้เก่าแก่อย่างลงตัวโซนโนนสูง หน้าร้านตกแต่งบรรยากาศแบบ semi outdoor ถือเป็นมุมเล็กๆ น่ารักอบอุ่น ที่ดึงดูดสายตาและเชื้อเชิญให้ต้องเข้าไปชมด้านใน ภายในร้านตกแต่งได้สวยงามน่านั่ง และมีมุมสวยๆ ให้ถ่ายภาพอีกด้วย ดูสิหนุ่มๆ สาวๆ enjoy กันสุดๆ เครื่องดื่มร้านนี้มีให้เลือกมากมายหลากหลายเมนู จะหวานน้อยหวานมาก หรือสายหวานร้อยก็บอกบาริสต้าได้เลย แต่ signature ของร้านนี้บาริสต้ากระซิบว่าต้องลองอเมริกาโน่มะพร้าว ซึ่งใช้น้ำมะพร้าวสดๆ มาเป็นพระเอกของแก้วเมนูนี้เลย ส่วนเบเกอรี่และเค้กของร้านนี้ก็โฮมเมดนะจ๊ะ ทำเองทุกอย่าง สับเปลี่ยนหมุนเวียนสดใหม่ทุกวัน แต่ที่เด็ดและ mass ใจที่ใครแวะมาชิมแล้วต้องร้องว้าว นั่นก็คือปังกระเทียมครีมชีสที่รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน ที่มีให้ชิมกันทุกวันเลย ที่สำคัญนะ ร้านนี้เขารับทำเค้กงานวันเกิดและงานต่างๆอีกด้วย ใครสนใจอยากไปลองพิกัดร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนศรีธานีอำเภอโนนสูง ด้านข้างที่ว่าการอำเภอโนนสูงจ้ะ แวะไปชิมกันแล้วมาเม้นบอกด้วยนะ แต่เราน่ะเต็ม 10 ให้ 9.9 นะ เพราะตัดนิดนึง ตรงที่ไม่มีห้องน้ำนี่แหละ อย่าลืมแวะไปชิมกันนะยู คลิปหน้าอยากให้เราไปแซบหรือไปชมสถานที่สวยๆที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยจ้ะ เราจะตามไปชิมและไปชมสถานที่สวยๆทั้ง 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาเลย วันนี้เราลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า